สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินมาหาเที่ยวมาหาซื้อเห็ด
มาไปอะไร
ยายพินมาหาซื้อเห็ดหาซื้อหนอน
อ๋อเก่งนะ
เนี่ยแม่จ๋าพ่อจ๋าแม่จ๋าสวัสดีจ้าเนี่ย สวัสดีจ้าพ่อจ๋าแม่จ๋าอย่าจับหนูอย่าจับใบหนูนะ จับโคนได้ใช่ไหม
ถ้าคนจับแล้วขยี้แบบเหมือนแบบ
<laughs> อย่าจับใบอะ
เออไม่จับใบจับโคนได้ไหมตีมือแน่หักเลย
ใบห้ามจับจับโคนเลยเนี่ย
ใบไม่จับฉันอ่านหนังสือไม่ออกจ้า จับมับฉันอ่านหนังสือไม่ออก
จับไม่ออก
เดี๋ยวแล้วพอ
พอจับปุ๊บฉันอ่านหนังสือไม่ออกจ้า
เก็บเอาเลยครับเจ็ดโลได้ห้าสิบบาท
น่ารักมากยายพินหามาหาตุ๊กตาแต่ง แต่งบอลสียายพิน ยายพินเอาหนอน เอาหนอนสองตัวหนอนที่บ้านมีไม่พอเอาหนอนหน้าดำ หนอนหน้าเหลือง เอาหน้าไหนดี เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวขอตุ๊กตา
เนี่ยเอาเนี่ยรวมไปเลยบินนั้นน่ะของผมมาเพื่อขิงพวกอะไรอ่ะ
เบอร์นี้อะนะ
เออ
เฮ้ยเจไม่ได้สั่งเบอร์นี้นี่หว่าเจสั่งเพอไว้
ไม่สั่ง เออไร
เดี๋ยว
คืออะไรสองภูเขาไฟหนึ่ง อ่าแล้วก็มีกระถางใหญ่
ยายพินเอาเห็ด
บาท
เอาไก่
ก็กล้ามีกี่ใบของผมอ่ะ
มีตะกร้าสี
เอานก
พี่ปุ้ม พี่ปุ้มนับตะกร้าให้ไหมหน่อยกี่ใบที่เป็นสีสีอ่ะ
นก เฮ้ยแล้วทำไมเห็ดอีนี้ทำไมมันมาอยู่ห้าบาทเนี่ยทำไมก็คิด
ไหนจ๊ะ
เนี่ยเห็ดเนี้ย
เออนั่นมันอยู่ข้างบนคนเอาลงมาเถอะ
จ้ะ
ภูเขาไฟ
เอาเห็ดนั้นเห็ดนี้
เก้าใบ
แต่ก็เอาโอ้ยแมงเต่าทองตัวเล็กจัง
ตะกร้าสีสีเก้าใบ
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้
มีใบขาวใบใหญ่ใบนี้ป่ะคะ
ขาสั้นแมว
ใช่ปะเอาไปได้ปะ
สองใบ
ไอสองใบสีเทาด้วย
สอง
จ้ะ เอาเห็ด
สิบห้า
แล้วก็เอาตัวหนอนเดี๋ยวก่อนเอานกเอาตัวหนอนเอา
อันนี้ต้องมีสามสิบลูกรวมนี้สองหินภูเขาไฟหนึ่งตะกร้าเก้าใบแล้วก็กระถางชุดสิบห้าสองชุด
นี่นะ
อันนี้นะ
อันนี้แถวบนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวจับก่อนนะ เอาหนอนก่อน หนอนเอาสีอะไรดี โอ๊ยทำไม หนอน หนอนเอาหนอนสองตัว ในนี้อะไรเนี่ย
แต่เขายังไม่รวมนะ เผื่อเอาอะไรเพิ่ม
อันนี้บินของแม่
อันนี้พี่ของตัวเอง
มีทั้งผม
ไม่นี่มีของแม่
อ๋อ
เดี๋ยวตุ๊กตาเนาะเดี๋ยว
อ่ะ
จ้ะ
เอาเอาไว้ล่ะพี่เอาตัวไหนบ้าง
อ่ะ
เอานกแก้วมา
เอาเนี่ย เอานกสองตัวเห็ด
แก้วนะ
แก้วแก้วสีเหลืองเดี๋ยวก็มา
เฮ้ยมีนกแก้วด้วย
อ่าเขาเชิญ
เนี่ย
โอ้แต่ฉันไม่เอาแล้ว
ฟลามิงโก้มีนะ
นกแก้ว
ไอ้นี่พี่ขอไปก่อนนะไม่ว่ากันนะวันนี้
เออพี่ปุ้มเจอกัน
ต่อทองก็ได้ต่อทอง
เออไม่เป็นไร
แค่นี้ฉันก็
พี่ปุ้มคิดเลย
ฉันก็พูดเป็นนกแก้วนกขุนทองแล้ว
สองร้อย สองร้อยสี่สิบ
โก้
มีแต่ของสวยๆทั้งนั้นเลย
ไม่ได้ไปเลยนะขอโทษแม่หน่อย
เจ้าของร้านน่ารักมากมีแต่ของสวยๆจ้ะ
เออเออพี่ขอโทษไม่ได้ช่วยขายเลยว่ะ
ฮะ
ฝากแม่ด้วยนะขนม
ขอบคุณค่ะ
อุ้ย อย่างกับสมองอะอะไรเนี่ย โอ้ยจะปุกจะปิกถ้าเกิดใครจะอีเนี้ยมันอยู่สิงห์บุรีตลาดสิงห์บุรีนะ เฮ้ยน่ารักจังเลยไอ้ตัวนี้อ๋อมันไปเป็นไอ้ไอ้นุ่นงวงงยาวๆไง
หางลิงไง
หางลิงอ๋อ
เรียกอะไรหมอ
มันชื่อหางลิงเหรอ
เข้าไปขายได้เลย
เอออ๋อ
ทางรีบอยากเลย
อ๋อชื่อหางลิงจริงๆด้วย
ทางรีบจริงๆของตัวเองกี่บาท สามสิบจ้ะ สามสิบเนาะ
ขอโทษนะ
ไปเลย
เจ้าของร้านอนุญาตแล้วนะจ๊ะ
จ้า
ยายพินไม่นั่นนะ เดี๋ยวเพื่อนๆยายพินก็ว่าอีกอุ้ย
โหล
น่ารักมากจ้ะสิงห์บุรีจ้ะตรงติดถนนอะไรนะ ไอตัวเองเขาเรียกถนนอะไรเนี่ย
ถนนสิงห์บุรีลพบุรีสายเก่า
ถนนสิงห์บุรีลพบุรีสายเก่าจ้ะ ยายพินมาหาตุ๊กตาแต่งสวนบอนยายพินจ้ะ มีหางลิงมีแคคตัส โห มันด่างมันก็มีแคคตัสด่างก็มีแพงไหมเนี่ยด่างๆเนี่ย
ก็ได้เรื่องอยู่
ได้เรื่องอยู่หูเพิ่งเคยเห็นแคคตัสด่างครั้งแรกในชีวิตจริงๆเลยเนี่ย ถามราคาจริงๆ โอ้โห สวยมากจ้ะสวยจริงๆแคคตัสด่าง นี่นะจ๊ะ ร้านอยู่ติดถนนลพบุรีสิงห์บุรีแต่อยู่ใกล้ตลาดทางเข้าตลาดสิงห์บุรีมั้งยายพินก็เดาไม่ถูกเพราะยายพินเป็นคนลพบุรีเนาะ มาหากระถางน้อยจ้ะ โอ้ยอย่างกับสมอง อะไรก็ไม่รู้หุ้ย อ๋อมันน่ารักอย่างนี้นี่เราถึงว่าทำไมคนบอกว่าเลี้ยงแคคตัสเลี้ยงแคคตัสไอเราก็เห็นแต่มันเป็นหนำหนามมึงเคยเห็นสวยวันเนี้ย ของจริงของจริงของจริง
อ๋อ อันนี้
ของจริงขอขอโทษนะขอยายพินออกหน่อยนะขอยายพินเหลือปุ๋ยสามสาม
แต่เออ
ปุ๋ยสิบหกจ้ะ
สิบหกสิบหก
ดีจัง
เหรอแพงไหมอย่างเงี้ย
สเปกตรัมมอสร้อยห้าสิบ
เราต้องแช่นะมันล้างแล้วมันก็ใช้ได้ต่อแม่
เหรอแต่ฉันก็ไม่ได้เพาะอะไร
ไม่ได้เพราะไม่ต้องใช้แม่
เออเพราะฉันไม่ได้กระดาษด่าง
เราอินดี้เรื่องเรื่องเราก็แต่อินดี้เรื่องเรื่อง
ยายพินใช้เตาหุงข้าว <laughs> สแปกน้ำมัน
อันเนี้ยร้อยลิตร
โอเคไหมนะ
แต่อันเนี้ยโอเคนะเพราะว่าเม็ดมันเม็ดหมายถึงว่ายี่ห้อมันเม็ดมันแตกยากไอ้
มีแต่ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย
เต้ไปดูนะ ในสังเกตบางยี่ห้อถ้าไปดูอ่ะมันอาจจะถูก
ของของไอ้ยายพินมาซื้อกาบมะพร้าวที่มีคนถามยายพินว่ากาบมะพร้าวอยู่ที่ไหนนี่แหละ
มีกระสอบเล็ก
อยู่ที่นี่แหละ
เล็กกระสอบอย่างกระสอบมันเจ็ดร้อยห้าร้อย
ที่นี่แหละ
เนี่ยเตมาดูดิเตมาดูอ่ะมันจะแบบเป็นเม็ดเม็ดเป็นเกณฑ์ดี
เจ็ดร้อยไหมเนาะ ที่มาที่บ้านแล้วไม่ปวด
อันนี้ภูสนิม
ที่เขาไม่อยู่ร้านคนร้านไม้อยู่
นี่นี่ดินใบกัมปู รอลูกไผ่ยายพินจ่ายตังก่อน
ของลูกค้าว่าเราได้ราคา
บอนสีเขาก็มีนะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยสีสีส้มๆเนี่ย
ไม่เลยนะ
คิดของแม่เลยจ้า ของเยอะมากและถูกด้วย
ได้
อ๋อเพิ่งรู้ว่าออมเพชรมีราคานะเนี่ย อันนี้คือออมเพชรจ้ะสวยๆออมเพชรออมอะไรก็ไม่รู้ออมเพชรออมทองออมเงินแค่ แต่ถ้าเราปลูกออมแล้วเรายังไม่ยอมออมก็ไม่รวยนะจ๊ะ ใช่ไหม
ใช่
ปลูกเงินไหลมาถ้าเราไม่ทำงานเงินก็ไหลไป
ถูก
ให้ปลูกอะไรก็ช่างเราต้องปลูกความมานะก่อนปลูกความอดทนก่อนปลูกความอดอยากก่อนเราถึงจะรวย
แม่ไม่เอาออสโมโค้ดไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอาจ้ะมีอยู่แล้วจ้ะ
ไม่ใช้เหรอ
มีอยู่จ้ะ ออสโมโคสเอาไปสองถุงก็ได้ลูก
ไม่แม่
เพราะว่าที่บ้านเหลืออีกสองถุงเดี๋ยวเดี๋ยวมันหมดแล้วไม่ได้มา
เป็นกิโลนะเอาสิบสิบสามใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
เร่งรากไม่เอา
เร่งรากสิแล้วสิบสามนี่มันเร่งอะไร
ไม่หมายถึงว่า บี หนึ่งเอาไหม
อ๋อเอาไม่เอา โอ้ไอ้นี่มันแพงมากเลยเนาะอัญมณีสามสีเนี่ยเนาะ
ใช่จ้ะ
โอ้ไม้เถาเนี่ยมันแพงจริงๆนะเนี่ย ทำเงินได้จริงๆ
เหมือนตอนนี้อากอนิมากำลังจะมานะอาทิตย์เนี้ยค่ะที่บางใหญ่แบบเริ่มอากอนิมาเริ่มเริ่มคนเริ่มเอาเข้านะ
เหรอ
ไม่ได้มาสายนี้เลยหนูสายบอลอย่างเดียวเลยสายไม้ใบด่างอย่างเดียวเลยไม้ด่าง
อ๋อ เมื่อวานขายเมโลไป ไออะโลคาเมโลอะไร เขาชอบสายนั้นมากกว่าสายแบบใบแข็งอ่ะ มันมันดูจะไม่บอบบางดิ
อืมใช่
ไอ้ไอ้ตัวนี้ยากนะ
ต้นเหรอ